ก็บอกว่าอร่อย
คนไทยกินไม่เป็น
ใช่ คนไทยถูก เพราะปลาส่วนใหญ่ ปลาที่เป็นไทยแท้น้อย มีแต่ปลาตู้อ่ะปลานอกอ่ะ
ปลาส่วนใหญ่ครับยังเลี้ยงไม่หมด
เหมือนปลาแม่น้ำปลาอะไร
นี่เฉพาะปลาดาบอย่างเดียว
ปลาขี้เก้งเหรอปลาขี้ตังอ่ะ ทางใต้โล400-500 แพง
ประมาณ
เออ
ไอ้นั่นไง ปลาแข้งไก่อ่ะที่เขาเรียกไอ้เก้งไอ้เก้งที่ไปทำปลาเค็มอ่ะ
นี่เหรอโอ้อร่อยดีเนื้อดี
เนื้อแน่นดิ
ใช่ ที่จะทำปลาเดียวเดียว
ปลารวมครับทริปนี้
นะครับแถมทรายแดงให้หนึ่งตัว
โอ้ยมีสายแดงหลุดมาจากไหนเต้
ของแท้เนาะ rare item
เออกลายเป็น rare item พอได้อยู่ครับทริปนี้หวานเจี๊ยบ